แกนนี่นะ คุณยายแกรนนี่โปร มาโหลดกัน โอเคเราอย่างอย่างแรกผมจะชี้ลูกศรให้ดูนะ นี่ตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้ครับ โอเค เห็นกันแล้วใช่ไหม ชี้ไปเลย โอเค ไป ไปสอนวิธีโหลดกันเลย โอเค ไป อย่างแรกก็เข้า YouTube นะครับนะ แล้วก็อะไรเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กดปิดอัน กดปิดอัน เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค กดตรงนี้แหละ เลื่อนลงไป โอเค
นะ
โอเค ตรงนี้นะครับก็กดไปนะ โอเค กดใต้
ไม่รู้จะออกทางไหนนะ
แล้วก็กดลิงก์ใต้คลิปนะครับนะ นี่กดกดตรงนี้นะ โอเค ก็กดตรงนี้นะครับนะ โอเค ก็รอก่อนเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะ ให้ท่านผู้ชมกดไปตรง เดี๋ยวเดี๋ยว กดผิดกดผิด เนี่ยครับตรงนี้ครับ เนี่ยไหม เห็นยัง โอเค ที่เราก็เราก็กดไปนะครับนะ
ตกปลามา ไม่มีแม่นั่งเงาปลา
โอเค
ครับอะไรมึงอ่ะสวัสดีครับอะไรมึงอ่ะ
มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะ
สวัสดีอะไรมึง
เดี๋ยวได้ดู แต่ผมโหลดไปแล้วอ่ะ โหลดไปแล้วผมลบลบไฟล์ไปด้วย ก็ไม่เป็นไร
พ่ออยู่ไหนลูก
เนี่ยไหมลบไปแล้วเนี่ย
มากันไม่รู้
ลบไปแล้ว ก็ที่เหลือก็เออดาวน์โหลดนะ
นั่นแหละ
โอเค บ๊ายบายครับ เดี๋ยววันหลังผมมาอัดคลิป